เป็นเรียนพยาบาลด้วยค่ะเป็นคนกลัวเข็มค่ะแล้วก็กลัวความเจ็บไม่อยากแก้หลายรอบทำครั้งเดียวขอให้ดีไปเลย
ถ้าเราลงทุนใช้เวลาหาข้อมูลแล้วหาด้านไม่ดีด้วยในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยมีคนที่เสริมแล้วมันไม่ดีมันไม่พอใจมันมีปัญหา เนื้อนมคนเรามันไม่ค่อยกลมหรอกครับมันจะชอบแบบมีเบี้ยวด้านในด้านนอกไม่ค่อยเท่ากัน
ค่ะ
มันยืดตัวไม่ค่อยดีทำให้ทำนมมาแล้วมันจะบิดมันจะเบี้ยวมันจะไม่ได้ตำแหน่งอกแฝดเป็นนมแฝดอยู่แล้วร่องตรงกลางเนี่ยเนื้อจะหลวมจะมีความเกยกันของเนื้อ สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการเดียวรีวิวนะคะที่ Dreamclinicth เลยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็เป็นพยาบาลด้วยนะครับมีเรื่องประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกมันมีโอกาสผิดพลาดได้แบบไหนยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะเลือกยังไงให้มันปลอดภัยครับ
ค่ะ ใช่ เพราะว่า เคสนี้เนี่ยก็เป็นหน้าอกทรง Corse ด้วยก็คือเป็นทรงพุ่งพิเศษ
คือเป็นไซส์ใหญ่อยากได้ครับดีไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเราต้องทำไมต้องเสริมทรงพุ่งแล้วมันจะทรงมันออกมาจะพุ่งหรือเป็นบล็อกมากน่าเกลียดไหมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็มาดู
อืม อืม
สวัสดีค่ะชื่อสรุตยาจิตทิวาจิรชีพนะคะชื่อเล่นชื่อมิวค่ะก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะทำงานอยู่ที่สถาบันจิตเวชเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะ
อืมก็ขอเรียกว่าคุณมิวเนาะคุณมิวเป็นเคสเสริมหน้าอกของคุณหมอเนี่ยตอนนี้ทำไปกี่เดือนแล้วนะคะ
ค่ะ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงเราเริ่มมีความสนใจในเรื่องของการเสริมหน้าอกมานานหรือยัง
ตั้งแต่เรียนแล้วอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะปี3ปี4เริ่มที่จะค้นหาข้อมูลจริงจังก็ประมาณปีที่แล้วได้
ตอนนี้ก็อายุ 25 เพิ่งทำงานมาสักพักหนึ่งที่อยากเสริมหน้าอกคือเราอยากใส่ชุดได้ดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะอยากมั่นใจ
ไม่ได้ชุดพยาบาลนะแต่ว่าชุด
จุด
อย่างอื่นที่เราใส่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยปกติใส่ไปเที่ยวไปชุดสไตล์ไหนยังไงบ้างครับ
เที่ยวใช่ค่ะ ก็บางทีก็มีบ้างค่ะสายเดี่ยวแต่ว่าต้องหาเสื้อคลุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอรู้สึกว่าไม่มั่นใจด้วยเป็นคนที่ไหล่กว้างด้วยอะไรเงี้ยค่ะบางทีใส่มาแล้วสัดส่วนมันไม่ได้กัน
หรือบางทีก็ใส่ชุดแบบบิกินี่บ้างด้วยเหมือนกันไปทะเลไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าถ้ามันเสริมไปเลยมันก็จะดูใส่ชุดได้หลากหลายใส่ได้ง่ายขึ้น
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะใส่ได้สวยขึ้น
ไซส์เราต้องการประมาณยังไงอะธรรมชาติมากๆหรือว่าใหญ่นิดนึงหรือยังไงดี
เอาให้ใหญ่นิดหนึ่งก็ได้ค่ะใส่ออกมาจะได้
อืม
ดูแบบสมส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงประมาณ C ถึง D คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูเรื่อง cup กันเพราะว่าอาจจะแบบเข้าใจยากถ้าเราสามารถดูเรื่อง
อืม
cup ได้มันก็จะเข้าใจมันสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็เอารูปที่ต้องการมาให้ดู
เห็นบอกว่าคุณมิวเป็นคนขี้กลัวมากแล้วก็กังวลเยอะมันมีสาเหตุอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ากังวล
เป็นเรียนพยาบาลด้วยค่ะเห็นมาทุกอย่างเป็นคนกลัวเข็มค่ะคือสามารถฉีดให้คนอื่นได้แต่ว่าเวลาคนอื่นจะมาฉีดให้ก็คือกลัวแล้วก็กลัวความเจ็บไม่อยากแก้หลายรอบทำครั้งเดียวก็คือขอให้ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืมอืมอืม
เขาตัดสินใจมานานเป็นปีเนาะกว่าที่จะเลือกเสริมหน้าอกได้ก็คือหาข้อมูลมาหลายที่
ใช่ค่ะเป็นปี
คือบอกว่าเราเสพข่าวเยอะเราเห็นมีคนในเหมือนแวดวงทั้งเพื่อนทั้งอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ด้วยค่ะ
จะมีด้านมืดด้านเสียของการเสริมหน้าอกเต็มไปหมดเลย
อืม
คือจะหาข้อมูลบางคนน่ะเสียเวลาแทบตายนะมาเป็นหลายเดือนแต่ดันไปดูตามเพจแบบเขาสวยๆมาโฆษณาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
อืม
ค่ะ
คือเขาบอกเขาต้องหาข้อมูลน่ะเป็นข้อมูลแนวด้านลบมากกว่า
ค่ะ
เสริมแล้วมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราลงทุนที่จะใช้เวลาในการจะหาข้อมูลแล้วอะหาด้านไม่ดีด้วยว่าจริงๆเสริมหน้าอกเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะที่เสริมแล้วแบบจะ
อืม
happy กันหมดนะหมายถึงในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยมีคนที่เสริมแล้วมันไม่ดีมันไม่พอใจมันมีปัญหา ก็เยอะนะไม่น้อยเลยนะครับอะไรบ้างอ่ะที่คุณมิวเจอมาเนี่ย
ก็มีทั้งนมไหล ค่ะนมเน่า ใช่ค่ะแล้วก็หมอก็คือหมอ ไม่มีใบอะไรเงี้ยค่ะคล้ายๆหมอเถื่อนบ้างใช่
หมอเถื่อนหมอบางทีก็เป็นหมอไม่เฉพาะทาง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีซิลิโคนปลอมอะไรที่บอก
มีค่ะซิลิโคนปลอมก็มีใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหมมีทุกรูปแบบเลยครับเพราะนั้นก็มันไม่ใช่โลกสวยแน่ๆจะมาทำศัลยกรรมครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าสังคมมันโหดร้าย <laughs> โฆษณามันหลอกเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาข้อมูลดีๆเนาะ
ใช่
ก็นมไหลเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เกิดจากเทคนิคการทำแล้วก็หมอที่แบบไม่ได้เชี่ยวชาญจริงๆหรือส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นประมาณว่าไม่วัดให้ดีเนี่ยไม่ได้ให้ใส่ใจกับการวัดอยากใส่เท่าไหร่ก็ถ่ายไปถามเขาปรึกษาคุณหมอได้ใส่เท่าไหร่เขาก็บอกว่าตามใจหนูเลยอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ระวังนะครับประมาณนี้ว่าตามใจเรามากเนี่ยคือเขาไม่ได้วัดให้มันดีเพราะมันใหญ่มันกว้างไปนิดนึงมันใหญ่เกินไปหน่อยบางครั้งคือมันก็เป็นอย่างที่คุณมิวบอกก็คือมันผิดทรงอ่ะ
อืม
ใช่
หรือว่ามันแบบ ลอยขึ้นใช่ไหมบางทีบางคนก็ทำแล้วโอ้โหลอยผิดตำแหน่งขึ้นไปเยอะบางคนก็ลอยสองข้างบางคนก็ลอยข้างเดียวหัวนมก็ชี้ไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ยเจอเยอะนะส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ของหมอเทคนิคการทำของหมอหมออาจจะไม่ใช่หมอเฉพาะทางจริงๆเนี่ยนะเราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาอะไรอีกนมเน่า
นมเน่าใช่ค่ะนมเน่า
นมเน่าก็เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสิร์ชในเน็ตก็จะโอ้มีข่าวอะไรกันอย่างนี้นะนมมันอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
ก็เทคนิคการทำอีกแล้วเรื่องของการวัดให้ดีตรวจเลือดนี่ก็สำคัญเนาะหลายๆที่เนี่ยมันเดินเข้าไปอ้าวทำเลยทำเช้าทำบ่าย เลือดก็ไม่เคยเช็คว่าโอ้เพราะหลายๆคนปัจจุบันนี้ทั้งอาหารเสริมทั้งยาหลายๆเรากินอยู่หลายอย่างโรคประจำตัวคนเราก็เยอะนะแล้ว
อือฮึ
บางทีเลือดมันไม่หยุดดีเนี่ย ไม่เช็คเลือดมาก่อนนั่นแหละ อักเสบได้
ก็มีโอกาสที่จะเน่าได
เน่าได้รวมกับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะใส่สายระบายกันนะหมอก็แบบว่าโอ้มั่นใจตัวเองมากว่ามันไม่มีเลือดหรอกไร้เลือดเทคนิคไร้เลือดปลอดเลือดอะไรประมาณนี้
้ อืม
คืออันนั้นเขาดูเฉพาะตอนหลังทำไงแต่ เมื่อไหร่ที่มีดมันลงไปถึงตัวเราเนี่ยมันสามารถมีน้ำเหลืองซึมต่อมาได้อันนั้นนะหมออาจจะไม่รู้ว่า
อืม
จริงๆแล้วน้ำมันมีโอกาสน้ำเหลืองหรือเลือดคั่งอยู่หลังทำได้เขาก็ไม่บอกเราอะนะ
อืม
แล้วมันก็นั่นแหละก็นมเน่ากันไปเยอะแยะเลยเนาะ ก็หมอปลอมก็เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้จริงๆนะเขายืนยันว่าพยาบาลเขารู้ดีเนาะมันมีหมอที่แบบไม่ได้ใบประกอบมั่งก็มี
ใช่ค่ะ
เป็นหมอที่ไม่ใช่เฉพาะทางแล้วก็มาทำก็มีนะครับ ก็ ศึกษาอันนี้เลือกไม่ยากอันนี้เราดูในเว็บไซต์แพทยสภาได้เนาะใช่ไหมอันนี้ก็ดูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เอาชื่อหมอไป search ในเว็บไซต์แพทยสภาอย่าดูแค่ Google นะ search Google เนี่ย Google นี่ข้อมูลนี่มันเขียนปลอมขึ้นมาได้นะ
อืม
แต่ว่าแพทยสภา เขาจะเป็นตัว confirm ให้เรานะครับไปทำศัลยกรรมใดๆก็ตามเช็คด้วยนะว่าเป็นหมอเฉพาะทางจริงหรือเปล่านะ
อืม
ส่วนซิลิโคนปลอม
แล้ว
<laughs> เจออีกปัญหาซิลิโคนปลอม
อ่า
อันนี้ก็ต้องดู
ใช่ ค่ะ
เชิงลึกเลยถ้าจะดู Google ก็ต้องดูไปถึงหน้า20แล้วมั้งว่า
อืม
มีใครมีประวัติเพราะว่าบางคลินิกก็ถึงจะแพทย์เฉพาะทางเองก็มีเหมือนกันนะ
อืม
อาจจะเจอซิลิโคนใส่ไม่ตรงปกอ่ะบอก Mentor ก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้เนาะ Motiva เห็นราคาถูกๆนี่ก็
ใช่
ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะบางที
ใช่ใช่
ตัวซิลิโคนมาก็ประมาณ 20,000 กว่าราคาต้นทุนอย่างเงี้ยแล้วเขามาทำ
อืม
3-4 หมื่นเอ๊ะเราคิดว่าเขาจะได้กำไรหรือว่าอยู่ได้หรือเปล่าเพราะมันเหมือนทำให้ขาดทุนบางคนเขาก็จะบอกว่าเคสรีวิวหมอใหม่เราหมอเราฝึกทำเขาไม่ได้บอกงั้นนะแต่บอกว่า
อืม ใช่
เป็นเคสรีวิวไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบางครั้งถ้าใครทำราคาถูกก็ต้องระวังจริงๆนะว่า เรา เจอหมออะไรไปนะ
ค่ะ
หรือจริงๆราคาแพงก็ไม่ใช่บอกว่ามันจะเป็นตัวการันตีนะว่าจะได้หมอที่ดีหรือว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับ
ตอนนั้นน่ะพอคุณมิวศึกษาดูทั้งหมดใช้เวลาตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอทรงยศ
ประมาณ2-3เดือนนะคะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอดีค่ะคุณหมอให้คำแนะนำดีแล้วก็หนูชอบตรงที่คุณหมอเขามีการวัด ที่ละเอียดมากๆเลย
อืมหมายถึงในวันปรึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราคุยกันมีในเรื่องปัญหาอะไรที่คุณหมอบอกบ้างแล้วก็มีไซส์อะไรที่คุณหมอเลือกให้บ้าง
ก็ปัญหาของมิวเองก็จะมีในเรื่องของนมแฝดค่ะ
มีอกไก่อกบุ๋มตรงกลางหัวนมมันอยู่ระดับไม่เท่ากัน
อกไก่ด้วยใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มีหลายปัญหาเนาะ
ใช่
คือคนมีเนื้อเดิมอยู่ระดับหนึ่งอันนี้200มี230 cc นะมีอยู่แล้ว
อืม
<laughs> อันนี้มีเนื้อเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีเนื้อเลยนะ
อืม
ยิ่งมีเนื้อเยอะเนี่ยน่าจะยิ่งยากเพราะว่าเนื้อนมคนเราอ่ะมันไม่ค่อยกลมหรอกครับมันจะชอบแบบมีเบี้ยวด้านในด้านนอกไม่ค่อยเท่ากัน
ค่ะ
มันยืดตัวไม่ค่อยดีนี่ก็เจอเยอะนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ทำนมมาแล้วอ่ะมันจะบิดมันจะเบี้ยวมันจะไม่ได้ตำแหน่งก็เพราะเนื้อเดิมบางคนเนื้อหย่อนบางคนเนื้อมันเป็นนมจุกหรือนมที่มันมีการรัดตัวไม่เท่ากันเนี่ยถ้าหมอที่ไม่ได้ชำนาญจริงๆนะเขาแค่เปิดแผลทำโพรงแล้วยัดซิลิโคนเนี่ย อันเนี้ยมันมีปัญหาทำหน้าอกให้สวยเนี่ยมันต้องประเมินวิเคราะห์ว่าเนื้อเดิมเขามีปัญหาอะไรเราต้องแก้ อย่างอันเนี้ยมีปัญหาคือนมจุกก็มีอยู่นิดหน่อยเราต้องยืด ความเป็นอกไก่ก็คือกระดูกนูนตรงกลางเนี่ยต้องระวังเรื่องซิลิโคนเทออกมีอีกอันนึงที่อาจจะเจอไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าเจอในเคสนี้ก็คืออกแฝดเป็นนมแฝดอยู่แล้วถ้าดูตรงกลางก็คือว่าร่องตรงกลางเนี่ยเนื้อจะหลวมแล้วมันจะมีความเกยกันของเนื้ออยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้หมอก็เลยบอกเลยว่าใส่ใหญ่ไม่ได้นะ <laughs> คุณหมิวใส่ใหญ่มากเนี่ยมันนมมันจะชนกันจะติดกัน ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าจะต้องการคับ B ถึง C แบบทั่วๆไปแบบแนวธรรมชาตินะอาจจะได้แค่265หรือ300 cc ก็เลยลองก่อนแล้วกันว่าให้ลองตรงนั้น ก็ให้ไซส์ไปประมาณ265 295 315 cc เนาะได้ลองไปแล้ว ก็จะได้ไปประมาณคับ C เต็มเต็มนั่นแหละ ก็ ลองไปแล้วพบว่า คุณ <laughs> มิวบอกว่าใหญ่กว่าหน่อย ใหญ่กว่านั้นหน่อยเถอะนะ
ใช่ค่ะอยากได้เลย
คราวนี้ก็ใหญ่กว่านั้นมันก็เป็นประมาณ350 380อะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับน้ำหนัก57สูง164นะครับ BMI 21นะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อเดิมข้างบนนะมีอยู่พอสมควรเลยประมาณ 1.7 เซนก็ความหนาเนื้อโอเคนะดีสามารถจะทำเนื้อกล้ามเนื้อได้แบบไม่ค่อยเห็นขอบแน่นอนอย่างนี้ แต่ว่าเนื้อเดิมที่มีอยู่มันใกล้กันเกินไปอ่ะมันต้องระวังเรื่องนมแฝดถ้า ใส่ซิลิโคนรุ่นธรรมดารุ่น full ธรรมดาของ Motiva เนี่ย หมอเดาว่า มันได้แค่ประมาณ300นั่นแหละถ้าเกินนั้นแล้วเรายังฝืนใช้ทรง full เนี่ยมันจะเป็นนมแฝดเพราะฐานมันจะกว้างเกินตัวไปแล้วไม่แฝดก็ต้องแบบเลาะให้ไหลออกข้างไหลออกข้างบางครั้งก็คือชาเต้านมอะไรอย่างเงี้ยกันเจอกันบ่อยถ้าขอไซส์ใหญ่หน่อยหมอก็แนะนำเป็นทรงพุ่มก็เรียกว่าทรง Corse นะครับของ Motiva นะ ก็เลือกใช้ที่380 cc ก็จะได้มาตกอยู่ตรง cup C ถึง D เลยอะประมาณ D เลยนะ ครับ D dog เลยนะซึ่งก็บอกว่าชอบไซส์นี้ตอนลองนะ ก็ให้เป็น choice ให้เลือกมาตั้งแต่260ซึ่งก็มาจบที่380เนาะทำเป็นรุ่น Corse ของ Motiva Ergonomix นะครับ380 cc ใส่เหนือกล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องของ อกที่มันติดกันเนี่ยมีกระดูกตรงกลางที่มันยุบลงนิดนึงเนี่ยมันมีโอกาสนมแฝดง่ายมากแล้วส่วนร่วมกับที่เนื้อหลวมนมจะแฝดง่ายก็ต้องมีการแบบเย็บล็อกซิลิโคนไม่ให้ซิลิโคนไหลมารวมกันเนาะ ก็เป็นเคสพิเศษที่ต้องใช้ประสบการณ์มากพอสมควรแล้วก็ใช้เทคนิค มาร่วมกันก็ไม่ใช่แค่ยัดซิลิโคนใส่แน่นอน เนาะการใส่ใหญ่เนี่ยมันต้องมีเทคนิคพิเศษที่จะป้องกันไม่ให้มันไหล ไม่ให้ไหลออกไม่ให้ไหลบางคนไหลขึ้นเนาะไหลขึ้นเป็นก้อนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเจอได้แล้วไม่ก็บางคนก็แฝดอันนี้เขามีประสบการณ์ตรงว่าเพื่อนทำแล้วก็แฝดก็มีเหมือนกันไซส์มันใหญ่เกินไปมันมาชนกันตรงกลางเนาะอันนี้เราก็มีการเย็บกันแฝดไว้ล็อกมันไว้ให้ดีซิ
ใช่
ค่ะ
ลิโคนมันก็เข้าที่ไม่ไหลเข้ามาตรงกลาง แล้วก็ไม่ได้ล้นออกข้างไม่ได้ล้นขึ้นบนไม่ได้เป็นบล็อกก็ได้ เรียกว่าทรงตำแหน่งแบบสวยสวยมากนะอยู่ตำแหน่งที่ดีมียังมีร่องอกตรงกลางอยู่นะแล้วก็ขอบไม่เห็นเลยนะครับ เนาะได้ตำแหน่งที่ดีมากเนาะ
เออซึ่งพอไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่เราร่วมตัดสินใจกับคุณหมอและบอกว่าโอเคมันจะต้องมีการเย็บล็อกเพิ่มขึ้นมันจะต้องมีเทคนิคอะไรกันที่มากขึ้นอย่างเงี้ยส่วนตัวเรา รู้สึกกังวลไหมว่าอุ๊ยทำไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ถ้าถามว่ากังวลไหมดีซะยิ่งกว่าค่ะเพราะว่าถ้าคุณหมอเขาช่วยเราให้ คือปัญหาของหนูอะมันเยอะมาก
อืม
ใช่ค่ะถ้าเย็บแล้วมันกันที่จะไม่ทำให้เกิดนมแฝดอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีใช่ค่ะอย่างที่ว่าคือกลัวอย่างเดียวคือกลัวเจ็บ
อืม อืม
ใช่ค่ะแต่พอทำออกมาไม่ได้รู้สึกเจ็บ
เจ็บไหมไซส์ใหญ่นี่ ตัวทรงพุ่งทรงใหญ่ไม่เจ็บเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เลยค่ะใช่
ค่ะ แล้วในเรื่องของซิลิโคนอันนี้มันต้องเป็นไซส์ที่มีการ pre-order หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคุณหมอ
มี pre-order เหมือนกันก็อาจจะต้องสั่งนานนิดนึงนะครับถ้าใครแบบอยากได้ไซส์แบบใหญ่พิเศษหน่อยโดยที่ปลอดภัยไม่ล้นไม่แฝด
อืม อืม
ไม่ เลยขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยไม่ล้นออกข้างก็อาจจะต้องมาปรึกษากันแต่เนิ่นๆไม่ใช่มาปุ๊บทำเลยบางครั้งมันไม่มีซิลิโคนที่เขาสต็อกเอาไว้นะครับ
พอเราทำไป feedback จากตัวเองคนรอบข้างหรือแฟนอย่างเงี้ยมียังไงบ้างที่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วมั่นใจขึ้น
อืม
ใช่ค่ะใส่เสื้อผ้าแล้วสวยขึ้นแฟนก็ชอบค่ะแฟน happy รู้สึกว่าจะ happy กว่าตัวหนูเองอีกใช่
<chuckles>
ค่ะเพื่อนคนรอบตัวส่วนใหญ่จะชมว่าหน้าอกสวย
อืม อืม
เพื่อนก็บอกว่าเออของเธอสวยนะทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการใส่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วก็หน้าอกเดิมที่เขาเป็นแฝดอยู่แล้วการที่เขาจะต้องดูแลหลังทำมันยากขึ้นกว่าเคสปกติทั่วไปยังไงบ้าง
นิดนึงอาจจะต้อง มีบาร์ล็อกไว้อยู่เนาะคือจริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนจะใกล้กว่าปกติไปหน่อยแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นไซส์ใหญ่เราไม่มีทางเลือกมากที่มันจะทำให้มันห่างไปมากกว่านี้นะ
ค่ะ อืม
ไม่งั้นมันก็ต้องเอาซิลิโคนออกข้างไปอีกมันก็จะกลายเป็นล้นข้างไปอีกคือจริงๆถ้าไม่อยากได้แฝดอะไรเลยจริงๆเนี่ยนมแบบห่างจริงก็คือจริงๆก็ต้องใส่ไซส์300ว่าอันนี้คืออยากได้ใหญ่ยังไงก็ต้องชิดนิดนึงอ่ะเพราะว่าเดิมเนื้อเขาชนกันพอดีอยู่แล้ว
ลด อืม
เพราะฉะนั้นจะทำให้แบบห่างไปอีกมันก็ไม่ได้
แล้วสุดท้ายการ follow up ของ Dreamclinicth เป็นยังไงบ้าง การดูแลการติดตามหรือการที่แบบพอเราได้ผ่าตัดกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางจริงๆอะเรารู้สึกถึงความต่างยังไงบ้าง
ก็ที่ Dreamclinicth ก็ดูแลดีค่ะส่วนคุณหมอเองก็คืออย่างที่บอกค่ะหนูจะมีปัญหาเรื่อง ปัญหาเยอะมีต้องไปยืดกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยอะไรเงี้ยค่ะต้องมีให้ตลอดเลย
ฉีดยาเนาะอันนี้ฉีดยาหลายรอบ
ใช่ค่ะประมาณ2 อาทิตย์ได้ก็มาตามที่คุณหมอแนะนำ เหมือนให้มา follow up ตามก็คือมาตลอดใช่ค่ะเจ้าหน้าที่คลินิกก็มีการติดตามตลอดคุณมิ้วจะมากี่โมงมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า
อืม
โอเคอยู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ครับอันนี้เขามีปัญหาอีกอันหนึ่งคือเลือดเขาหยุดช้าเขาเลือดหยุดช้าบวกกับการที่ต้องไปยืดเนื้อแล้วก็เย็บล็อกเนื้อเนี่ยมันทำให้เราต้องฉีดยาดูแลกันใกล้ชิดมากกว่าปกตินะมียาหยุดเลือดด้วยยาฆ่าเชื้อด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันการที่แบบที่บอกว่านมเน่าอักเสบพังผืดเนี่ยนะ คือ ยุคใหม่แล้วอะตอนนี้คือการที่ป้องกันพังผืดให้ดีเนี่ย มันใช้วิธีการป้องกันการที่มันจะอักเสบมากกว่าหมอต้องนัดมาให้ดูจนกว่าจะแน่ใจว่า ไม่มีปัญหาแล้วไม่มีอักเสบแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถึงจะปล่อยไปเนาะคือถ้ายังมีอยู่มันก็ทำให้เกิดนมอักเสบนมกลายเป็นก้อนแข็งๆ
อืม
ผิดรูปบางครั้งพอพังผืดขึ้นหัวนมกับชี้คนละทิศไปแล้วนมก็แข็งขึ้นมาไม่เท่ากัน แต่อันเนี้ยไม่มีเลยเพราะว่าตรวจแบบละเอียดมากในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกนี่คือนัดบ่อยมาก
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณมิ้วฝากนิดนึงสำหรับในฐานะที่ตัวเองอ่ะเป็นพยาบาลเหมือนกันเรามีข้อมูลเรามีความรู้อาจจะมากกว่าคนอื่นแล้วก็รวมกับการที่เราศึกษามาอยากจะบอกอะไรบ้างกับเพื่อนๆที่เขากำลังศึกษาข้อมูลการเสริมหน้าอกหรือมีแพลนในการที่จะเสริมหน้าอก ในอนาคต
ค่ะอย่างอื่นเลยก็คือหาข้อมูลเรื่องของคุณหมอนะคะเข้าไปเช็คได้เลยนะคะที่แพทยสภานะคะ เช็คอย่าเช็คแค่ Google เพราะบางทีเรื่องอาจจะเขาอาจจะสร้างขึ้นมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สองเลยก็จะเป็นเรื่องของราคานะคะอย่าเห็นแก่ว่าเอ๊ะราคามันถูกดี ฉันไหวแน่นอนโอเคถูกดีแสดงว่าเออมันก็ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยไปทำบางทีผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะคะ
ใครที่กำลังมีแผนอยากจะทำหน้าอกควรจะศึกษาให้รอบด้านเนาะดูทั้งด้านข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ด้วยนะคะเช็คข่าวหรือเช็คอะไรอย่างเงี้ยกันให้รอบด้าน
อย่าดูแต่เคสสวยอะโฆษณาแต่ด้านดีมันทำนมอะมันมีด้านเสียครึ่งครึ่งบอกไว้เลยว่าในท้องตลาดมันคือดีแค่ครึ่งเดียวนะ
ค่ะ
งั้นเช็คให้ดี
ใครที่มีแผนอยากจะเสริมหน้าอกนะหรือกับทำกับคุณหมอเองนะคะก็สามารถเช็ควันปรึกษาได้หรือว่าลองดูคิวเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะให้เวลาในการเลือกไซส์เนาะแนะนำปัญหาของตัวเองแล้วก็แนะนำสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับร่างกายของแต่ละคนนะคะยังไงนะคะใครที่อยากจะดูรีวิวพยาบาลเพิ่มเติมก็เข้าไปติดตามใน YouTube ได้เลยมีเคสที่เป็นพยาบาลเนี่ยให้ข้อมูลละเอียดมากๆเขาศึกษากันมาดีมากๆอีกหลายท่านเลย
คือจริงมีหมดเลยแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชกร
ใช่ ค่ะ
พระบุคลากรทางการแพทย์
ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณคุณมิวแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากดรีมคลินิกนะครับ ขอบคุณครับ